แค่คำว่าจ้าก็ผิดมาตรา112อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งพ้องรับรู้กันทั่ว มันจับใส่คุกยัดข้อหาสร้างความหวาดกลัวลุอำนาจหน้ามือตามัวแต่ก็รัวโดนคนวิจารณ์แค่คำว่าจ้าก็สร้างปัญหาให้ชีวิตทำลูกไม่ได้แม่มึงก็ผิดโทษชีวิตใต้รัฐทหาร กลัวลูกเคลื่อนไหวคิดจับแม่ไว้เป็นตัวประกันนานาชาติเขาจึงประจานทหารของพระราชา ถามสักคำได้ไหม ท่านกลัวอะไรจึงต้องใช้112หรือว่ากลัวเสื่อมหนุนทหารล้มการปกครองประชาธิปไตยจึงต้อง ถูกดองยาวนานหลายปีแค่คำว่าจ้าก็ผิดอาญาแผ่นดิน สุดปัญญาอ่อนใครได้ยินมันสุดกวนตีนนะจ๊ะคุณพี่ กฎหมายเจ้ากรรมมันเหยียบมันย่ำคุกคามชีวีลุกขึ้นเถิดประชาเสรีต่อต้านพี112ถามสักคำได้ไหม ท่านกลัวอะไรจึงต้องใช้112หรือว่ากลัวเสื่อมหนุนทหารล้มการปกครองประชาธิปไตยจึงต้อง ถูกดองยาวนานหลายปี แค่คำว่าจ้าก็ผิดอาญาแผ่นดิน สุดปัญญาอ่อนใครได้ยินมันสุดกวนตีนนะจ๊ะ
สิ่งที่ควรที่สุดก็คือการละเมิดการก้าวล่วงสถาบัน อันนั้นก็ขอร้องทุกคนด้วยเราในฐานะเราเป็นคนไทยเนี่ยเพราะนั้นอย่าไป
วันเฉลิมหรอก
เชื่อความบิดเบือนแค่ต่างๆที่สร้างความเกลียดชังนะที่โยงโน่นนี่กันมา มันไม่มีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะในส่วนที่มันเกิดขึ้นต้องมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เขาต้องการอะไรแล้วเราจะเป็นเครื่องมือเขาทำไม ใช่ไหม จะไปแพร่จะไปดูไปอะไรต่างก็รู้อยู่ว่าเขาเดินหน้าในสู้ที่หนักขึ้นเพื่ออะไรล่ะ ใกล้วันอะไรสักอย่างไหมใช่ไหม
มิถุนา
แล้วเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศมันก็ต่างประเทศมีใครจะกล้าเข้าไปทำแบบนั้นบ้าง รัฐบาลเองก็ในประเทศไทยเอง ยังทำกันอยู่นี่เลย ไม่มีใครเป็นอะไรสักคน นะเพราะฉะนั้นกฎหมายทุกตัวมีอยู่เพียงแต่ว่าเราก็เข้าใจนะ ว่า เราก็ต้องทำให้ทุกคน อะไรล่ะมีความสบายใจโดยเฉพาะเด็กนักศึกษาผมไม่อยากให้เขาเสียอนาคต ไม่ได้ไปขู่เขาเลยนะเนี่ยกฎหมายมีทุกตัวอยู่แล้ว สิ่งที่ความที่สุดที่ทุกคนต้องสำนึกอยู่ในวันนี้เรื่องของการบิดเบือนสถาบันเนี่ยทุกคนเนี่ย เดิมมีกฎหมายอยู่ตัวกฎหมายอะไร112ใช่ไหม แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหม สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนคนไทยทุกคนด้วยว่าวันนี้สิ่งที่จะเห็นได้ว่ามาตรา112ไม่ได้ใช้เลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระเมตตาไม่ใช้ นี่คือสิ่งที่ท่านทรงทำให้แล้ว แล้วคุณก็ละเมิดกันไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้หมายความว่ายังไงคุณต้องการอะไรกัน เข้าใจไหมวันนี้ผมจะเป็นต้องพูดนะ เพียงแต่ว่าผมพูดเพื่อต้องการให้บ้านเมืองมันสงบเหรอเข้าใจไหม
และที่เคลื่อนไหวอยู่ประเทศเพื่อนบ้านหรือยุโรปอะคะท่านนายกเราจะทำยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็ทำหนังสือไปหาเขานะถ้ามีอะไรเขาก็ส่งกลับมาถ้าเขาไม่ส่งกลับมาแล้วจะทำไงได้ นะแล้วทุกคนก็ไปกล่าวอ้างว่าเอาส่งคนไปทำโน่นทำนี่มันทำได้ที่ไหนในต่างประเทศอ่ะ กฎหมายเขามีทุกกฎหมายนั่นแหละใครจะกล้าเข้าไปทำ เข้าใจไหม แล้วคนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขา ไปอยู่เพราะอะไรอ่ะ เขาทำความผิดในประเทศไทยใช่ไหมแล้ว บางคนก็เล็กๆน้อยๆก็ไปก็หนีไป ผมไม่รู้จะหนีไปทำไมใช่ไหมคดีมันนิดหน่อยเท่านั้นเอง
พ่อแม่พี่น้องอยู่ตรงนี้อยู่แล้วทำไมเราจะมาไม่ได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ ถ้าหากว่าทักษิณยังคงอยู่อย่างนี้ต่อไป อีกนานครับ จะไม่มีกองใหญ่ใดๆมีนักแสดงอีกเลย เราจะมาอดหลับอยู่ที่นี่ จะไม่มีละครไม่มีภาพยนตร์ให้ดูอีกต่อไปเลย นอกจากผลงานของบริษัท อะไรนะ บริษัทอะไรนะบริษัทหนึ่ง ก็กำลังทำไป จริงๆก็ต้องขอบคุณนายกเรานะครับที่นายกยังทำทุกวันก็ทำให้เรามีโอกาสมาเจอพ่อแม่พี่น้องในบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ทนไม่ได้ครับที่ผู้บริหารประเทศจะเป็นคนที่ไร้จริยธรรมไร้ความชอบธรรมและโกงกินบ้านเมืองอย่างนี้ เชื่อผมนะครับ เอาละ ที่เรียบ เขามีด้านคนหน้ นไอ้หน้าเหลี่ยมก็จริงๆร้องแค่นี้ฮะ ทักษิณ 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 ข้างหลังครับทักษิณ ข้างหน้าทักษิณ สรัญยูพงษ์พัฒน์ออกไป ก็อยากรู้ว่า คนในวงการบันเทิงมีใครบ้างมากันกี่คนนะครับมาเรียบเคียงตัวนี้มองเข้ามาเขาเปิดเผยตัวเพียงแต่ขอสงวนท่าทีไว้นิดนึงครับไปดูนะครับสวยๆเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยว
ครับ
อายก็เจอกัน
อายครับหนึ่งในนั้นก็เมียผมครับ
เอาละครับให้ทุกท่านมีความสุขกับเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ของพวกเราทุกคนนะครับเราจะอยู่ร่วมกันถึงวันที่เราได้รับชัยชนะนะครับ ทั้งผมวงแมลงสาบรออยู่ตรงนี้แล้วครับ
ฝากนะครับ
เฮ้ย โคตรสะใจเลยว่ะยิงไม่กระเจิงเลย เฮ้นี่ ใส่ถุงปุ๋ย เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเข้ารายการสดนะครับ5 4 3 2
เดี๋ยวก่อนมันนึกว่ามันมีอาวุธฝ่ายเดียวไงวะ เจอ มาแบบว่ามีทุกอย่างเลย16ปุ๋ยกองกำลังไม่ทราบฝ่าย มึงไม่ทราบผมไม่ทราบไปเถอะกูทราบ
ไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องเข้ารายการสดแล้วครับ
ขอสวดมนต์ให้ใจค่ะ อิติปิสวนพระควา เอาตัดแล้วเหรอคะ
เอาเข้ารายการสดนะครับ
ระวังนะสวยรวยเก่งฉลาดรู้ทันมากๆ เดี๋ยวผู้ชายเขาจะทิ้งแล้วก็หนีไปเอาผู้หญิงคนอื่น <laughs> แล้วทำไมเราต้องลดความเก่งลดความสามารถลดความฉลาดลดความรวยลงมาเพื่อให้ได้ผัวปัญญาอ่อนแบบนั้นด้วยล่ะคะ
Morning, Maria. Have you read my message? Please do so. It is important. Morning, Maria. Have you read my message? Please do so. It is important.
ฆ่ามันสิ ฆ่ามัน แล้วเธอก็ทำสำเร็จ สำเร็จ เธอเก่งมากมิสซิสสอน
พยานอยู่ในความสงบด้วย
ฆ่ามัน ต้องฆ่ามันสิ
พาออกไป
ต้องฆ่ามัน
ให้หมอดูอาการด้วย
ต้องทวงความยุติธรรมคืนมา ฆ่ามัน เอาไปทำไม ดิฉันไม่ได้บ้ามิสซิสสอนก็ไม่ได้บ้าเราสองคนปกติดีนี่คือสิ่งที่ต้องทำเราต้องทวงความยุติธรรมคืนมาฆ่ามันฆ่ามัน
พาออกไปรีบพาออกไปเร็ว
ฆ่ามันฆ่ามันทำเก่งมากมิสซิสสอน เธอเก่งมากมิสซิสสอนเธอเก่งมากเธอทำสำเร็จแล้วเธอทำสำเร็จแล้วมิสซิสสอน
รีบพา
This amazing musician is my grandfather. He played everything from jazz to classical music and composed dozens of wonderful songs. It's a cultural side of a famous family which you may not recognize, but I hope you soon will. I am Princess Sirivannavari of Thailand, and I'm proud to follow my family's musical footsteps. I am composing my own music and planning a very special concert in the presence of my father, His Majesty the King Maha Vajiralongkorn. My musical tribute will be performed by the Royal Bangkok Symphony Orchestra and special guest musicians from Vienna Philharmonic. It's a cultural side of my beautiful country that you may not recognize, but I hope you soon will.
แล้วไปดูหนัง ไทยเรื่องหนึ่งค่ะ แล้วตอนที่ยืนเพลงสรรเสริญอ่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะคือสายตาสอดสายตลอดเวลา มีผู้หญิงที่นั่งข้างหลังไม่ยืน แต่ผู้ชายที่มาด้วยยืน
อืม
ตอนเพลงสรรเสริญพระบารมี
เรา ใช่เราก็มอง แล้วเราก็
ครับ
มองสองครั้ง แล้วก็ชะโงกเอียงตัวไปดูว่าขาหักขาขาดขาด้วนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดขาไม่มีแล้วไปด่าเขาเนี่ยเราจะซวยใช่ไหมคะ เราก็ต้องส่องขาเขานิดนึงเอาให้ชัวร์ว่าขาเองโอเค
เอาให้ชัวร์ก่อนนะ
พอขาโอเคเสร็จก็กำลังจะหันไปด่า เพื่อนที่ไปด้วยค่ะ พี่
ครับ
เพลงยังขึ้นอยู่เลย แต่ตอนนั้นคือโกรธแล้วนะคะ หัวใจตึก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  คือ โกรธมากแล้วอะ
โกรธเพราะ
เพื่อน
ไม่ยืนเพลงสรรเสริญ
อันนี้คือเรื่องบนท้องถนน แล้วเรื่องอารมณ์เสียหงุดหงิดอย่างอื่นมีไหมคะ
มีไปลงหนัง
ครับ
หน้าบ้าน สุขุมวิท61แล้วไปดูหนัง ไทยเรื่องหนึ่งค่ะ แล้วตอนที่ยืนเพลงสรรเสริญอะ มีผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะคือสายตาสอดสายตลอดเวลา มีผู้หญิงที่นั่งข้างหลังไม่ยืน แต่ผู้ชายที่มาด้วยยืน
อืม
ตอนเพลงสรรเสริญพระบารมี
เรา ใช่เราก็มอง แล้วเราก็
ครับ
มองสองครั้ง แล้วก็ชะโงกเอียงตัวไปดูว่าขาหักขาขาดขาด้วนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดขาไม่มีแล้วไปด่าเขาเนี่ยเราจะซวยใช่ไหมคะ เราก็ต้องส่องขาเขานิดนึงเอาให้ชัวร์ว่าขาเองโอเค
เอาให้ชัวร์ก่อนนะ
พอขาโอเคเสร็จก็กำลังจะหันไปด่า เพื่อนที่ไปด้วยค่ะ พี่
ครับ
เพลงยังขึ้นอยู่เลย แต่ตอนนั้นคือโกรธแล้วนะคะหัวใจตึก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 คือ โกรธมากแล้วอะ
โกรธเพราะ
เพื่อน
ไม่ยืนเพลงสรรเสริญ
อืม
เป็นเรื่องค่ะมันนี่ต้อง ขู่แล้วฮือแล้วค่ะฮือแล้ว
ฮะ
โอเคเพลงพอเพลงจบปุ๊บก็คือหันไปเลยไม่ได้หันอย่างเดียวค่ะเดินออกจากแถว
อ๋อคือเขาไม่ได้อยู่ในแถวของคุณเหมียวด้วย
เขาอยู่ข้างหลังใช่แล้วเหมียวก็เดินออกไป
เออ
แล้วก็ไปถามบอกว่าทำไมไม่ยืนเพลงสรรเสริญ
นี่หมายความว่าทุกคนเขานั่งแล้วถูกไหมฮะก็คือคุณเหมียวยืนอยู่อย่างนี้เลยนะ
บรรยากาศต้องนึกนะคะว่าบรรยากาศเงียบ
มาคุเลยนะ
ทำไมไม่ยืนเพลงสรรเสริญเขาก็นั่งไขว่ห้างแล้วก็แบบ
ครับ
เจ็บท้องถ้ายืนได้คงยืนแล้วล่ะ
อืม
เขาท้องเหรอ
เขาบอกเขาเจ็บท้องเฉยๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ท้องค่ะเขาใส่รองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็เลยบอกว่าไม่ยืนเพลงสรรเสริญไม่ต้องอยู่แผ่นดินนี้
คือตอนนั้นเขาเตรียมจะดูหนังกันอยู่ด้วยไหม
ชี้หน้าด่าแล้วค่ะ
อืม
ประมาณว่าออกไปเลยแต่ว่า
ค่ะ
คนหันมาดูไงคะหมายถึงทั้งโรงหนังอะก็เลยบอกทุกคนในโรงหนังว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ยืนเพลงสรรเสริญค่ะ
ครับ
ไม่
แล้วคนในโรงเป็นไงฮะ
ก็ฮึ่มๆแล้วค่ะ
ก็ไม่ดูหนังแล้วอะดูคุณเหมียวอะ
แล้วก็เพื่อนคนนี้ค่ะที่เหมียวเดินออกไปเพื่อนที่ไปด้วยค่ะก็รีบกระชากเหมียวอะเปลี่ยนที่นั่งลงไปห่างหน่อย คือหนังเรื่องข้างหลังภาพเนี่ยวันนี้ยังจำไม่ได้ว่าเรื่องเป็นยังไงเพราะบิ้วอารมณ์แบบคือโกรธไงคะ
ครับ
หัวใจนี่คือ3 ชั่วโมงนี่คือ โกรธจนแบบคอตีบเลยอะ
อ๋อ
แล้วหันไปดูเขาตลอดเวลาว่าแบบ ยังอยู่ไหมอะคะ
แล้วดูหนังจบอารมณ์ลงไหมคะ
ดูโทษนะ
ยังบิ้วอารมณ์ตลอด3 ชั่วโมง
แล้วคุณเหมียวคอยดูเขานี่เพื่ออะไรฮะ
ตลอดเวลาว่าอย่าไปไหนเพราะจะไปกระทืบเขา
คือขอให้ได้ลุกเถอะกูตามแน่นอน
ใช่ ตายแน่ตายแน่พอหนังจบก็คือวิ่งไปเลยค่ะ
ครับ
หายไป แล้วโรงหนังเนี้ยเขามีกระไดเลื่อน2 อันนะคะ
ค่ะ
ลงหาไม่เจอแล้วนะคะวิ่งเข้าห้องน้ำทุกอย่างหาไม่เจอก็เลยแบบ แล้วก็ลงแต่ลงมาครึ่งหนึ่งอะค่ะคือคอยดูอยู่ตลอดเวลาไงเขาก็ไหลลงมาพอดี ก็เลยชี้หน้าเขาอีกทำไมไม่ยืนเพลงสรรเสริญ
โอ้
เขาเลยบอกว่า ไม่ยืนแล้วจะเกี่ยวกับใคร คนไทยเกี่ยวกับกูก็คือแต่ตอนนั้นเราถึงพื้นแล้วไงคะก็ถกแขนแล้ว แต่ผู้ชายที่มาด้วยเขาดึงแขนผู้หญิงคนนี้แล้ววิ่งย้อนกระไดไปอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเหมียวก็เลยบอกเพื่อนที่ไปด้วยบอกเอารถไปขวางทางออก คือเอาเรื่องแน่ค่ะวิ่งไปหาหาไม่เจอ เป็นชั่วโมงหาไม่เจออะ
เฮ้ย
คือด่าในโรงหนังนี่เรายังพอนึกได้เพราะว่ามันเหตุการณ์ณวินาทีนั้นใช่ไหมคะแต่รอจน3
ใช่
ชั่วโมงดูหนังจบวิ่งตามหาในห้องน้ำ
ใช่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 
ขึ้นลงบันไดเลื่อนนี่
ใช่
คุณกะจะฆ่าเขาให้ตายที่นั่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ กะคือต้องเป็นเรื่องแล้วค่ะ
โอ้โห
ก็แรงแบบนี้ค่ะ
มีเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าตัวเองโกรธแล้วก็อารมณ์ขึ้นแรงที่สุดไหมคะ
คือจริงๆมีเยอะไง
อุ้ย
ถึงขั้นแบบมือสั่นนะคะโกรธแบบมือสั่นอะเดือนหนึ่งต้องมีหนสองหนอะคนโกรธจนมือสั่นได้เนี่ยแปลว่าต้องโกรธมากใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยนะบางทีอะ
อืม
ยกตัวอย่างได้ไหมคะเรื่องไหนไม่เป็นเรื่องบ้าง
เรื่องแบบ คนที่บ้านทำสีเสื้อตกใส่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็โกรธอะ รถนี่ต้องเป็นคือทุกอย่างต้องแบบ perfect หมด
สมบูรณ์แบบ
ครับ
เลอะเทอะไม่ได้ เสื้อผ้านี่เรียงตรงอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อฮะ
อืม
เรื่องที่ทำงานก็ดุลูกน้องเยอะมาก
เออใช่ตอนเป็นเจ้านายเขาลูกน้อง200คนมีไหมคะ
ไม่ฟัง พูดอย่างเดียวบอกพี่พูดแล้วทำไมคุณฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
แทนที่จะคิดว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องใช่ป่ะคะว่าเขาเลยว่าเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ ดุขนาดไหนฮะคุณเหมียว
ออฟฟิศ1,000 ตารางเมตรเนี่ยห้องอยู่ริมสุดเนี่ยโอเปอเรเตอร์ได้ยินอะ
โอ้โห
พันตารางเมตรนี่ใหญ่กว่าสตูดิโอ
ใหญ่กว่าใหญ่
นี้
ใหญ่เลย
กว่าเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะโอเปอเรเตอร์ชื่อน้องนับน้องนับยังได้ยินเลยอะ
ถ้าคนสุดท้ายได้ยินนี่หมายความว่า200คนนี่
คือไม่มีใครโผล่จาก partition ออกมาเลยค่ะ ไม่มีใครโผล่มาเลยอะปี๊ดทีนี้คือแบบ
โอ้โหค่ะ
มันก็ถามว่าแรงไหมมันก็แรงอะ
ถ้างั้นเอา ฮะฮะ
แต่เหมือนคนเก็บกดไงคะพอต้องการทำงานให้ดีมากลูกน้องไม่ได้อย่างใจ ก็ปี๊ด
มีลูกน้องลาออกเพราะคุณด่าไหมคะ
ไม่มีค่ะ ยังโชคดีแต่ลูกน้องก็คือใจเรานักเลงอะค่ะเขาก็เหมือนกับโกรธง่ายหายเร็ว
อืม
อืม
แต่เราก็รู้ว่าคำพูดเรานะมันยังไงมันก็ต้องกระเทือนใจคนอื่นเขา
ค่ะ
คุณเหมียวนี่เป็นคนค่อนข้างแบบ aggressive เนี่ยรุนแรงเนี่ยตั้งแต่เด็กหรือเปล่าฮะ
ใช่ ไม่ ก็คือปกติค่ะ โซนปกติอะไรปกติแต่ไม่ aggressive
ไม่ก้าวร้าว
ไม่แรงอย่างนี้ไม่ก้าวร้าวอย่างนี้
เอาแล้วคุณถึงมามีอาการ
แล้วมันเลอะ
มันเริ่มเป็นนี่ไงฮะที่เหมียวบอกว่าด้วยความไม่รู้ตัวเนี่ยตัวอัตตา
นี้อะ
อืม
หรืออีโก้มันถูก เป่าลมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ในชีวิตจนเราไม่รู้ตัวส่วนความโกรธก็เกิดขึ้นหงุดหงิดนิดหน่อย หงุดหงิดนิดหน่อยแล้วมันก็เริ่มหงุดหงิดมาก
ครับ
แล้วเริ่มโกรธ
ค่ะ
กษัตริย์ไทยมีสนมไม่ห่างเหินกาย เสพสมกำหนัด คนไทยเลี้ยงให้ทุกส่วน อยู่ฮาเร็มกับสนมทั้งหมดทั้งมวล ด้วยภาษีมากหลายที่เยอรมัน นี่ไทยไม่เคยสงบ สยบใต้ตีนกษัตริย์ทรราชมันข่มเหงและกดขี่ สละเงินทุกบาทเป็นภาษี เลี้ยงดูกษัตริย์อยู่ดีกินดีจบจนวันตาย